สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ ตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่ ถนนนะครับสิรินธรหรือแยกบางพลัดเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันพืชมงคลนะครับ ถึงวันเป็นวันพืชมงคล เป็นวันหยุดนะครับ ของใครหลายๆคนนะครับ แต่สิ่งที่ ไม่หยุดเลยก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสน.บางพลัดนะครับ วันนี้นะครับออกมาตั้งด่าน เช่นเคยครับ บริเวณตรงแยกนะครับ แยกบางพลัด นะครับ บริเวณตรงไฟแดงแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็คงจะรู้ดีนะครับว่าด่านนี้นะครับ ถือว่าโอ้ขยันมากครับ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดราชการหรืออะไรนะครับ ทั้งสิ้นเด็กเปิดเทอมนะครับ ยิ่งหนักกว่านี้อีกนะครับ ใครที่ผ่านมาก็ระมัดระวังแล้วกันนะครับ ตัวหมวกกันน็อก อย่าทำผิดกฎหมายกฎจราจรเราจะมานะครับ มาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลงอยู่เรื่อยนะครับ ชมอยู่เรื่อยนะครับ เพราะว่าขยันมาก เราก็อยากจะมาชื่นชมนะครับ คุณจะทำดีแบบนี้เราต้องชื่นชมนะครับ ไปดูกัน พอ คือพอ พอได้ใบสั่งเสร็จนะครับเขาจะมา นี่ เข้าไปรูนี้นะครับ เช่นเคย สุดยอดแห่งความขยันนะครับของสน.นี้นะ โอ้น่าชื่นชมมากครับจะขยันขนาดนี้นะครับ ตั้งด่านนะครับบริเวณตรง นะครับขาวแดงเช่นเคยครับนะ ไม่รู้จะตั้งตรงไหนดีก็เอาตรงนี้แหละนะครับ งามสง่าครับ งามสง่าของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะงามสง่ามาก เอาละ วันนี้เป็นวันพืชมงคลนะครับเป็นวันหนึ่งวันดีนะครับเป็นวันหยุด นะครับ ราชการครับวันนี้ก็ทางด่วนใช้ฟรีครับ ตำรวจจราจรนะครับสน.นี้ช่างขยันนะครับ ก็แทบทุกวันนะ ยิ่งเปิดเทอมยิ่งหนักกว่านี้นะครับยิ่งเปิดเทอมยิ่ง หนักกว่านี้อีกนะครับก็คือกวดขันวินัยจราจรนะครับ ใครที่ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับ อย่าทำผิดกฎหมายนะครับเห็นไหม นี่รถนี้ยังไม่ไม่เหลือนะครับนี่เห็นไหม อ่า ตอนนี้ฝนเทลงมาแล้วนะครับทุกคนฝนตกตกแล้วเป็นยังไงครับ เจอฝนแล้วอ่าเขาจะหยุดไหม ฝากทุกคนนะครับที่ กำลังชมผมอยู่นะครับ ก็ระมัดระวังครับใครที่ผ่านมาในแยกนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจสนนี้โอ้โหสุดยอดมากครับถือว่าเป็น ระดับต้นๆของประเทศนะครับที่ขยันนะครับไม่ต่างจากสน อีกสนหนึ่งนะครับสน พระโขนงนะครับโอ้โหอันนั้นก็สุดคำบรรยายเหมือนกันนะครับสุดคำบรรยาย
นะครับ นี่ครับฝนตกแดด จะแดดจะร้อนฝนจะตกเพียงใดนะครับสนนี้เขาก็จะขยันแบบนี้ครับอ่า
เอาว่ากันไปครับว่ากันไป นะครับผู้คุมด่านก็ตามนี้แล้วกันนะครับเช่นเคย
นี่นะครับ เนี่ยนะครับไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับ ส่วนมากจะเป็นพวกเด็ก เด็กนักเรียนนะครับ นี่ครับขาวแดงครับเจ้าหน้าที่ทำได้นะ เห็นไหม ขาวแดงเจ้าที่นะครับให้รถที่จอดนะครับรถชาวบ้านจอดได้ครับเขาก็ทำงานอ่าอะไรเจ้าที่ตำรวจทำถูกทุกอย่างครับนะ เนี่ยขาวแดงยังไงก็ถูกครับ ดีเนาะประเทศไทย <laughs> เออ ยอดมากสุดยอดมากนะครับอ่า นี่แหละครับสังคมเราต้องอยู่กับ เจ้าหน้าที่ให้ได้ครับ ไปว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ด้วยความสุภาพกันทุกคนนะครับอย่าด่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เพื่อป้องกันนะครับการฟ้องร้องการฟ้องคดี ครับ นี่ตรงไฟแดงนะครับตรงสัญญาณไฟนะครับ แต่จะเลยมานิดนึงนะครับเป็นป้อมนะครับ สุดยอดสุดยอดมากครับต้องบอกว่าสุดยอดมากนะครับนี่ ตัวเด็ดครับทีเด็ดเลยนะประจำสนทีเด็ดประจำสน เออ
สุดยอดครับสุดยอด
ส่วนมากไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับที่โดนจับนะ ระมัดระวังกันแล้วกันนะครับใครที่ผ่านมา ให้ สวมหมวกกันน็อกไม่งั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจับนะครับ
เห็นว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็บอกต่อกันนะครับ บอกต่อไปถึงพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับสวมหมวกกันน็อกนะครับจะไม่ได้โดนตำรวจ จับเอานะครับผมป้อประนอม ก็ต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ